สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ เบิกบุญนะคะ เบิกบุญบ่อยๆนะคะ ลูกหลานพญานาคนะคะ หรือว่าท่านๆนะคะ ที่รับฟังติดตามธรรมะของพี่มินนะคะ โดยทั่วไปก็ดีนะคะ เบิกบุญบ่อยๆ จะทำให้บุญหมดหรือไม่นะคะ วันนี้พี่มิ้นมีเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่จะทำให้ยิ่งเบิกบุญยิ่งได้บุญนะคะ เวลาที่เราเบิกบุญเนี่ยมันเหมือนกับจิตใจของเราตอนนั้นน่ะมันกำลังอยู่ในภาวะของการเป็นผู้ขออยู่นะคะ ผู้ขอให้บุญที่ทำไปนะคะ มาช่วยเราทีนะคะ จิตใจมันจะตกอยู่ในภวังค์แห่งความอ่อนแอนะคะ ความอ่อนแอก็คือขอให้ช่วยๆสักทีอะไรอย่างเงี้ยบุญที่ทำไปเห็นไหมคะว่าจิตใจมันมัวหมองนะคะ ให้เราเปลี่ยนใหม่นะคะ ให้เราเปลี่ยนใหม่เป็นการที่แทนที่จะเบิกบุญไปเลยตรงๆ คือการขอพรจากบุญตัวเองนะคะให้เปลี่ยนเป็นนึกถึงบุญของตัวเองนะคะ นึกถึงบุญของตัวเองที่เคยทำไว้แล้วมันปีติสุข นึกจนให้เกิดปีติสุขขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับว่าตอนนั้นน่ะเคยไปยกช่อฟ้า เคยไปด้วยตัวเองเลย ไปเห็นอุ้ยตอนที่เขาดึงดึงดึงไปเนี่ย โอ้โหใจมันเกิดปีติมันฟูมากนะคะ ให้ระลึกนึกถึงไปที่ภาพเหตุการณ์เหล่านั้นน่ะนะคะ จนใจมันฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจนยิ้มออกจากหน้านะคะ จนยิ้มเนี่ยนะคะ มันอยู่ที่ใจมันยิ้มยิ้มยิ้มจนหน้าตาก็ยิ้มตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับนึกถึงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการระลึกนึกถึงบุญที่ตัวเองได้เคยทำไว้แบบนี้เป็นต้นนะคะ นึกถึงจะกี่บุญก็ได้นะคะ จะกี่บุญก็ได้แถมยังได้เคยช่วยชีวิตสัตว์นี่นาน เคยได้ไถ่วัวเขาจะปิดยอดพอดี เราก็ได้สมทบกับเขาไปอะไรแบบนี้นะคะ แทนที่จะเบิกบุญขอพรจากบุญตรงๆนะคะ การที่จิตมีลักษณะของการเป็นผู้ขอเนี่ยมันจะอ่อนแอ มันจะอ่อนแรง มันจะอ่อนกำลัง มันจะซึมเศร้านะคะ แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่ระลึกถึงนึกถึงบุญเนี่ยเราจะกลายเป็นผู้ที่กระทำบุญนั้นๆให้เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ บุญมันจะมีอำนาจขึ้นมานะคะ มันเหมือนกับว่าไปจุดเทียน นะคะ แสงสว่างมันก็จะสว่างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และนั่นนะคะ เมื่อสว่างแล้วนะคะ ก็ให้นะคะขอพรได้เลยนะคะ ขอพรว่าบุญนี้นะคะ ก็ขอให้ในบุญที่ทำเนี่ย แล้วก็การเกิดปิติสุขขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ ขอให้พรพลังบุญแห่งนี้เนี่ยนะคะ บุญญาฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยนะคะ ข้าพเจ้ากำลังตกทุกข์ได้ยาก ข้าพเจ้ากำลังขัดสน มีวิบากกรรมเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ ขอให้บุญทั้งหลายจงรวมตัวกันนะคะ เป็นตบะเดชะนะคะ เพื่อมาเป็นเหตุปัจจัยให้ข้าพเจ้าพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ปรับจิตก่อนนะคะ ปรับจิตก่อนที่จะเบิกบุญ คือให้นึกถึงบุญตัวเองจนเกิดปีติสุขอีกครั้งหนึ่ง แล้วจึงค่อยเบิกบุญนะคะ ตรงนี้เป็นเทคนิคเลยนะคะ จึงจะทำให้เราเนี่ยนะคะกลายเป็นผู้ที่ผลิตบุญนำบุญมารีไซเคิลนะคะ ไม่ใช่เป็นผู้ที่ใช้แต่บุญเก่าบุญเก่าบุญเก่าขอแต่บุญเก่านะคะ จนบุญนั้นน่ะนะคะ พี่มิ้นไม่ทราบ ไม่ พี่มิ้นคิดว่าการเบิกบุญนะไม่ได้ทำให้บุญหมดหรอกนะคะถ้าเบิกบุญด้วยการคิดถึงบุญอีกครั้งหนึ่งแล้วจนทำให้ใจปิติสุขนะคะตรงเนี้ยมันก็คือเป็นการมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้คือการทำบุญด้วยปัญญาใน3การคือก่อนทำนะคะขณะทำและหลังทำเนี่ยใจเกิดขึ้นปิติสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เราก็อธิษฐานแห่งบุญนั้นเหมือนกับที่พระพุทธองค์นะคะ ที่ทรง เขาเรียกว่าที่คุยกับแม่พระธรณีนะคะตอนที่ท่านจะชนะพญามารนะคะที่ท่านก็เบิกบุญเหมือนกันใช้วิธีเบิกบุญที่ท่านนะคะให้แม่พระธรณีไม่ได้เบิกบุญกับพระแม่พระธรณีนะคะเบิกบุญของท่านเองนั่นแหละเพียงแต่ให้แม่พระธรณีมาเป็นสักขีพยานบุญว่าน้ำที่ท่านหยาดลงไปในการแผ่บุญนะคะมันมีมากเท่าไหร่นะคะมากมายในไม่รู้จักกี่มหากัปเนี่ยนะคะที่ท่านได้สั่งสมบำเพ็ญบุญบารมีมาเนี่ยมันมากเกินมันมากพอจนซัดพญามารกระจุยกระและเสนามารนะกระจุยกระจายไปเลยนะคะเนี่ยคือการก็คือคล้ายๆกับการเบิกบุญเหมือนกันท่านก็ระลึกนึกถึงบุญด้วยจิตใจที่ไม่อ่อนแอนะคะระลึกนึกถึงบุญด้วยจิตใจจะไม่อ่อนแอบุญไม่มีวันหมดนะคะอันนี้ก็จึงเป็นเคล็ดลับดีๆนะคะมาฝากกับทุกๆท่านไว้นะคะก็ใช้ในยามจำเป็น นะคะใช้ในยามจำเป็นนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านพบแต่ความโชคดีนะคะขอให้ทุกท่านสำเร็จสมปรารถนานะคะติดค้างติดข้องอะไรอยู่นะคะพี่มิ้นก็ขออธิษฐานนะก็บำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ทุกวันนะคะแล้วก็เชื่อมบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตลอดทุกเมื่อเชื่อวันนะคะพี่มิ้นก็ขออธิษฐานส่งแรงใจให้ทุกท่านสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะฝากกดติดตามให้พี่มิ้นด้วยนะคะ